ยินดีต้อนรับลูกสมุนทั้งหลาย นี่กัปตัน jjaz ขอรายงานตัวจากเรือ แล้ววันนี้เราจะออกสู่สมรภูมิพิเศษกลางทะเลในเกม World of Warships เกมสงครามเรือสุดมันที่จะทดสอบฝีมือและกลยุทธ์ของพวกคุณนั่นเอง และสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่อยากจะลองมาเล่นก็สามารถ Download ได้ในลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่าง และอย่าลืมใช้โค้ดพิเศษ YUBARI YUBARI เพื่อรับไอเทมสุดพิเศษไปเลย เช่น 2 ล้านเครดิต บัญชีพรีเมียมถึง 7 วัน ท่าเรือใหม่สุดพิเศษ เรือลาดตระเวนญี่ปุ่น เทียร์ 4 Yubari พร้อมกับผู้บัญชาการที่มีทักษะระดับถึงเลเวล 6 นั่นเอง และสุดท้ายนี้ลายพรางสุดพิเศษร้อนแรงถึง 10 ลายกันเองนะครับทุกคน ก็ใครสนใจอยากลองมาเล่นก็อย่าลืมไปในลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่าง และวันนี้เราไปสู้รบกันดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของเกม World of Warships นั่นเองนะ มาเริ่มจากคร่าวๆกันก่อนครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตา interface เนาะส่วนซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นสถานที่หรือว่าบัญชีของเรานั่นเองเนาะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะอยากอยู่ที่ไหนเป็น port ของประเทศอะไรหรือว่า random แบบ dragon แบบนี้ก็ได้นะนี่ กราฟิกของเกมคือตึงมากนะคือเอาจริงแบบโอ้โหดูดิ อันนี้ก็จะเป็นแบบ setting คร่าวๆนะครับ ส่วนซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นพวกอีเวนต์นะครับ ใครอยากแบบว่ากอบโกยเงิน เอาเงินไปแบบอัปเกรดของเนี่ย ก็จะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะมี event pass combat mission อะไรอย่างนี้ ก็สามารถมารับตรงนี้กันได้เลยนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนที่สำคัญนะครับผมอยู่ตรงกลางจอนี่เลย ใครที่อยากจะออกลุยรบกด Battle ครับ แต่ว่าเรามีหลายโหมดในการ Battle นั่นเองนะทุกคน ก็สามารถกดดูตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็น Co-op Battle นะ ก็จะเป็นการ Co-op สู้กับ player อีกฝั่งนั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็น Random ก็มันก็จะ Random ให้ว่าณตอนนั้นอะไรว่างหรือว่าเร็วสุดก็จะให้เรานั่นเองนะครับ ก็จะมี Operation มี Rank มี Operation with Flagship แล้วก็ Brawl นั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากจะเล่นแบบไหนนั่นเองนะครับสำหรับเกม World of Warships แต่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ไว้ทุกคน เราสามารถเลือกเรือของเราและเราสามารถอัปเกรดหรือว่า customize เรือของเราได้ครับ ซ้ายล่างเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือ เรือที่ผมมีณตอนนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าก็มีเยอะอยู่พอสมควรครับ เพราะผมเป็นกัปตัน jjaz ไงนะก็ทุกคนเริ่มมาอาจจะยังไม่ค่อยมีเรือนะครับ แต่ก็สามารถแบบว่าเก็บเงินแล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆ หรือว่าซื้อเพิ่มไปได้เรื่อยๆนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เรือที่พวกผมมีนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็จะเป็นเรือญี่ปุ่นเรืออเมริกา บางธงนี่ผมไม่รู้เลยนะ ประเทศอะไร แต่ว่ามีกันหมดเลยนะครับ และแค่นั้นไม่พอนะ เราไปที่ equipment นะครับ อันนี้คือเราก็สามารถตกแต่งเรือเราได้แล้วว่า เอ้ย เราอยากจะใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่า เราอยากจะอัปเกรดแบบไหน อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมมีนะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น high explosive shell แล้วก็จะเป็น armor piercing นะครับ คือเราก็จะแบบว่าเรือที่มีเกราะเยอะเนี่ย เรือพวกแท้งเนี่ย ผมก็จะยิงแบบพวกที่ตีเกราะเข้าไปก่อน แล้วค่อยยิงแบบระเบิด missile เข้าไปเนาะ แล้วก็มี missile แบบว่าตอร์ปิโดด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็จะเป็นแบบ skill อื่นๆที่เราสามารถมาเพิ่มได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าถ้าเรือเราเริ่มพังเนี่ยแบบไฟไหม้หรือน้ำเข้าเรือเราก็สามารถเรียกคนมาแบบซ่อมแซมเรือได้นะตอนนั้นนั่นเองนะ ผมก็มีอันนั้นด้วยเช่นกันนั่นเองเนาะอันนี้คือแบบว่าเอาไว้ customize เรือว่าเราอยากจะเป็นเรือแบบไหนนั่นเองครับ แค่นั้นยังไม่พอเราสามารถ customize ทรงสีดีไซน์ได้ด้วยว่าเฮ้ยเราชอบแนวไหนอะไรแบบนี้อ่ะผมขอซื้อสักอันแล้วกันนะอุ้ยอันนี้เท่ว่ะ The New Year Streamer โอ้โห เข้ากับเราด้วยกดซื้อไปทีน่านะครับ อันนี้เราสามารถดีไซน์ได้ด้วยนะว่าเราอยากได้สีแบบไหน มีแบบ camouflage ด้วยถ้าเราอยากแบบเป็นแบบแนวแบบอำพราง หรือว่าอันอื่นอะไรแบบนี้ก็มีอีกเยอะแยะนะครับ เราสามารถ customize ธงเราได้ด้วยนะ เอานี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะผม ส่วนอันนี้ก็คือรูปแบบของเรือนั่นเองนะครับ เริ่มมาจะมี Battleship นั่นเองครับ เรือ Battleship เนี่ยจะเป็นเรือที่แบบว่าหนาแน่นพร้อมกับมีระยะยิงที่ไกลนะครับ แล้วก็แบบความรุนแรงจะสูงนั่นเองนะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าเป็น Battleship เรือมันก็จะช้าหน่อยนั่นเองเนาะ ต่อไปก็จะเป็น Cruiser นั่นเองนะครับทำได้ทุกอย่างแต่ว่าไม่เก่งทุกอย่าง คือก็จะมีระยะไกล มีระยะใกล้ มีการ detect บ้างอะไรอย่างงี้บ้าง แต่ว่าต้องบอกว่ามันแบบมีทุกอย่างแต่ไม่ได้เก่งทุกอย่างละกัน อ่ะประมาณนี้ ต่อไปครับ ใครชอบแบบสายซิ่งสายเร็วนะผมก็จะมีเรือ Destroyer นั่นเองนะ คือแบบระยะใกล้แต่วุบวับวุบวับได้แบบรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Destroyer นั่นเองนะ ผมว่าแนะนำนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ย Destroyer เป็นเรือที่ผมว่าดีเล่นง่ายด้วยเล่นง่ายด้วยแล้วก็ยิงเร็วด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น submarine นั่นเองนะครับ เป็นเรือดำน้ำก็จะมีตอร์ปิโดนะ แล้วสามารถ detect ยากเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำนั่นเองเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบและอันสุดท้ายก็จะเป็น aircraft carrier นั่นเอง ซึ่งอันนี้จะเป็นแนวใหม่ มีเรือบนเครื่องบินนั่นเองเนาะเราสามารถแบบว่าใช้เครื่องบินทำแบบ air strike ได้ มันก็จะเป็นคนละแนวนะ ไม่ใช่เรือยิง แต่ว่าเป็นเรือที่บรรจุเครื่องบินเพื่อทำ air strike นั่นเองนะ อันนี้ผมว่าเท่มาก และสุดท้ายนะครับ premium ship อันนี้ก็จะแบบว่าพวกที่ทำ quest ทำอีเวนต์บ่อยๆ ก็จะได้ premium ship ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่ง premium ship เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราจะสามารถได้แบบ XP เร็วได้เงินเร็ว หรือแบบพอไปร่วมอีเวนต์เนี่ยก็จะมีของ boost มากขึ้นนั่นเองนะ ก็มีหลายเรือหลายแบบให้เราเลือกนะครับ ก็แล้วแต่เรานั่นเองนะครับ ว่าเราอยากจะเล่นเรือแบบไหนนั่นเองนะครับทุกคน และถ้าเราเล่นนานๆแล้วเนี่ยเราอยากมีตี้อยากมี clan แล้วก็สามารถไป join clan ของคนอื่นได้เช่นกันนะครับมันก็จะมีแบบว่าให้เราหา clan เนาะว่าเราอยากเป็น clan แบบไหนเราอยากคุยภาษาอะไร เราสามารถไปหาในนี้ได้หมดเลย แค่นั้นไม่พอ ถ้าเราบอกว่าผมเป็นกัปตันเหมือนกัปตัน JJaz เนี่ยก็อยากมี clan ของตัวเองครับพี่เราก็สามารถสร้าง clan ของเราได้เหมือนกันนั่นเองนะครับก็ตั้งชื่อตั้ง clan ได้ หมดตรงนี้นี่เองเนาะก็แล้วแต่เราว่าเราอยากเป็นกัปตันหรือเราอยากเป็นลูกสมุนนั่นเองเนาะก็ได้หมดนะครับได้หมดและสุดท้ายนี้อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องมีพร้อมกับเรือก็คือกัปตันดีๆนี่เองนะครับก็คืออยู่ด้านนี้นี่เองเนาะเราก็จะมีกัปตันของเราที่เราต้องแบบว่าอัปเกรดเรื่อยๆพร้อมกับเรือของเรานั่นเองนะเพื่อที่จะให้กัปตันเนี่ยคู่ควรกับเรือใหม่หรือเรือโหดๆของเรานั่นเองเนาะนี่เราก็ต้องอัปเกรดนะผมก็อัปเกรดมาขั้นหนึ่งแล้วแต่ว่าผมว่าผมต้องอัปเกรดอีกหนึ่งขั้นนะครับก็จะเป็นแบบการ master skill ใหม่ๆนั่นเองเนาะแบบนี้นะแต่เราก็ต้องเป็นการอัปเกรดครับกัปตันของเราเพื่อให้กัปตันของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้เรือใหม่ของเราอย่างชำนาญนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของ World of Warships นั่นเองเลิกพร่ำได้ละไปลุย Battle กันดีกว่านะครับทุกคน เปิดมาอย่างแรกนะครับผมขอแบบ Co-op Battle แบบชิลๆก่อนนะครับขอไปโชว์ทุกคนก่อนว่า กัปตัน jjaz เนี่ย มันขนาดไหนนะครับ นะก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นนะว่าการ battle เนี่ยสำหรับผมง่ายเพราะอะไรผมเนี่ยไปลุยตะเวนท้องทะเลมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นแปซิฟิกอันดามันหรือว่าอินเดียซีผมไปหมดแล้วนะครับไม่อยากจะโม้ก็เดี๋ยวผมมาโชว์ฝีมือของผมนั่นเองเนาะว่าจะเป็นไงอันนี้ก็จะเป็น loading screen นั่นเองนะครับมันก็จะเป็นการบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือการยึด point นะทุกคนก็จะเห็นว่ามีการยึด point นะครับ A B C นะถ้าเรายึดได้มากกว่าเราก็จะได้แต้มมากกว่านั่นเองนะครับสองเราสามารถดูได้ว่าฝั่งนั้นเนี่ยมีใครและมีเรืออะไรบ้างอันนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะเป็นทิปเล็กๆเราสามารถไปดูได้นะเฮ้ยฝั่งนั้นเรือมันโหดปะวะมันสู้เราได้เปล่าวะอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปดูในหน้าการรอได้นะครับแต่ตอนนี้ battle จะเริ่มแล้ว กัปตัน jjaz ขอโชว์ฝีมือสักครู่นะครับทุกคนใน battle เริ่มนะครับขวาล่างของเราเนี่ยก็จะเป็น map นั่นเองเนาะเราสามารถกด M นะเพื่อดู map ได้นะอันนี้ก็จะเป็นเราแล้วก็เพื่อนเรานั่นเองนะผมขออนุญาตนะครับดูก่อนว่าเพื่อนน่าจะมุ่งทางไป C นะผมว่า C น่าจะเร็วสุดสำหรับพวกเรานะครับยังไม่มีศัตรูถูก detect นะถ้าศัตรูถูก detect เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับขึ้นมาเป็นสีแดงเพื่อนผมเนี่ยโอ้โหเร็วโคตรไวอะเดี๋ยวน่าจะ destroyer เร็วไวจัดเลยดิแล้วเราสามารถกด shift นะครับเพื่อซูมเข้าไปนะครับถ้าเราอยากเป็นสายล่อยิงนะครับแต่ตอนนี้ผม shift ไปแล้วยังไม่เจอใครนะไม่เป็นไรลูกสมุนยังไม่ต้องเป็นกลัวมันไม่กล้าเข้ามาหาเราหรอกยังไม่เจอใครนะครับคือถ้าเรายึดได้3 site หรือว่าเราฆ่าอีกฝั่งได้หมดก่อนเนี่ยก็ชนะนะครับเฮ้ยเพื่อนเจอแล้วครับตอนนี้เรากด map นะครับดูนี่ เพื่อนนะครับอยู่ในระยะเจอศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผมว่า contest C ก่อนดีกว่านะอุ้ยมันเข้าก่อนเราได้ไงวะเรือเร็วหรอเรือเร็วหรอโหระยะผมไม่ถึงนะครับอันนี้ระยะผมไม่ถึงนะโห มันเริ่มยิงกันแล้วมันเริ่มยิงกันแล้วนะเราเข้าไป contest ใน C ก่อนนะครับเรือผมมันช้านะเพราะเรือผมมันเรือใหญ่หน่อย ถึงไหมถึงยิงดิ โอ้ไม่น่าลงว่ะผมว่าเลยว่ะ เกมนี้นะครับเราต้องกะระยะดีๆนะครับเพราะเราต้องเข้าใจว่าทุกเรือเนี่ยมีการเอ้ยโดนโอ้ยไม่โดนเอาเอ้ยโดน อันนี้โดนอันนี้ผมว่าเน้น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 เอาดิ เอาดิ เฮ้ยผมโดน detect ผมโดน detect ผมมีเพื่อนผมล้มแล้วเหรอ แล้วผมไม่ซูมละผมไม่ซูมละผมยิงเลย เลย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  เอาก่อนนะครับเอาก่อนนะครับ เฮ้ยตอร์ปิโดตอร์ปิโด ผมเปิดไว้ก่อนผมเปิด3ไว้ก่อนนะครับอันนี้เอาไว้กันนะครับ พังยางพังยางพังไปที่พังไปที่แล้วเรากำลัง capture อยู่นะครับคือเราต้องเข้าใจนะครับว่าทุกเรือเนี่ยมันมีการขยับใช่ไหมมันมี movement และบางทีเราต้องเล็งเผื่อนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เล็งเผื่ออุ้ยผมโดนว่ะกระสุนเรามันก็จะเลยไปนั่นเองนะทุกคน โอ้โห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  เฮ้ยเพื่อนช่วยยิงหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนลุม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  เราต้องหันเรือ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 เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย ผมยิงพลาดโดนน่าจะระเบิดไปแล้วครับ ฝั่งนู้นเหลือเรือแค่2ลำนะทุกคนสามารถดูได้จากข้างบนตรงกลางนั่นเองเนาะส่วนเรือของเราเนี่ยก็จะอยู่ซ้ายล่างนั่นเองครับทุกคนก็เห็นว่าเรือผมเนี่ยเป็นสีเขียวนะเป็นเรือผมนะตอนนี้เรากำลัง capture C อยู่นะแต่ดูทรงนี่ไม่ต้อง capture แล้วมั้งฝั่งนั้นมันเหลือแค่สองเหลือคนเดียวแล้วโอ้ยชิวเกินชิวเกินอะไรวะฝั่งนั้นมันไม่ไหวอะดินะกัปตันเจเจครับผมบอกแล้วทะเลเนี่ย เหมือนหลังบ้านผมมาทุกคนผมเกิดกินนอนบนทะเลครับ ไม่จะโม้ นะครับเรา capture C ไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ไป B ต่อนะครับแต่ผมว่าจังหวะที่เราไป B เนี่ยเพื่อนน่าจะได้ศัตรูไปที่เรียบร้อยนะครับมินนิโซต้านะครับน่าจะระเบิดก่อนนะครับผมอันนี้นะครับอยู่ไหนนะอยู่นู่นนะครับไกลเหลือเกินแล้วแบบที่ผมบอกนะครับเราก็จะมี skill หรือว่าของที่เราใส่ไว้นะแบบว่าเลขหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ missile ของผมนะผมก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะอันนี้เป็น missile การยิงนะครับสองก็จะเป็นอีกหนึ่งอันนั่นเองเนาะนี่ผมก็จะยิงอีกอันหนึ่งเข้าไปนะครับแล้วมันมีวิธีการยิงด้วยนะครับที่จะไม่เหมือนกันนะสำหรับแต่ละเรือนั่นเองนะถ้าผมกด F เนี่ยผมก็สามารถเลือกได้ว่าผมจะยิงรัวหรือเปล่า นี่มันก็จะยิงเร็วขึ้นนะครับยิงเยอะขึ้นผมยิงให้ดูอันนี้คือแบบ alternative fire นะครับ reload แป๊บนะครับอันนี้ก็จะเป็น standard fire นะครับ reload แป๊บ reload แป๊บ เอา victory ก่อนนะครับก็คือมันก็แล้วแต่การยิงเนาะแล้วแต่เรือด้วยว่าเรือแบบเป็นการยิงรัวเรือแบบยิงทีละ2ลูกอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ของเรานั่นเองนะครับผมชิลๆครับผม victory ได้เงินมา 51,000 นั่นเองเนาะแล้วเราก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับ team score นะครับว่าใครฆ่าไปเท่าไหร่หรือว่าทำอะไรไปบ้างนั่นเองนะครับ ผมใส่อัพจีได้ดีกัปตันมันไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับช่วยเพื่อนเอาก็พอนั่นเองเนาะโอ้ง่ายเกินกลับไปท่าเรือของเราดีกว่านะทุกคน เมื่อกี้ก็คือ Co-op Battle นั่นเองนะครับต่อไปไปลอง Operation กันดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Operation เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนี่ก็คือ team member ของผมนั่นเองเนาะเราทุกคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันทำภารกิจนั้นนั่นเองนะครับ ภารกิจของพวกผมในรอบนี้คือ protect นะครับผมเรือ1ลำนั่นเองนะผมต้อง protect เรือจากศัตรูนะครับถ้าเรา protect ได้เราก็จะชนะภารกิจอันนี้นี่เองนั่นเองนะทุกคน เนี่ย provide cover fire for the arriving attack squadron นั่นเองนะคือเราต้อง cover fire นะครับ คือนี่ครับเราดู map นะครับผม เราต้อง protect นะครับ protect เรืออันนี้เนี่ยครับเราต้อง protect นะครับผม aircraft ของพวกเรานะครับ เจอศัตรูให้ยิงเว้ย เพื่อนเราไปทางไหนกันผมว่าผมไปกับเพื่อนดีกว่าผมว่าผมไปกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ยโดน detect ครับ ผมอยู่ในระยะใครก็ไม่รู้ incoming อุ้ยอ๋อนั่น โอ้โห โคตรแรง โอ้โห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 นี่ครับพอผมโดน damage เนี้ยเริ่มผมก็เริ่มลดนะครับผมสามารถกด R นะครับ repair นะครับ repair เฮ้ยผมว่าผมหนีกันดีกว่าโอ้โหของแรงจริงว่ะโอ้โหเรือไม่ของโคตรแรงอ่ะ โหต้องยิงเผื่อเยอะนะครับต้องยิงเผื่อเยอะนะครับฝั่งนั้นเขายิงเยอะจริงทุกคน โอ้โหโอ้โห โดนอยู่นะ แอบก่อนแอบหลังเขากันดีกว่าวะ ไม่ยิงโคตรแรงอ่ะ ป้าไปแล้ว โหเลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ เลือดมันโคตรโหด What the hell เบาๆเพื่อน โหไม่ถึงวะอันนี้ผมเองไม่ถึงนะ มันเกินระยะผมมาเนี่ย โอ้โหเรือนี่มันไกลอะดิ ผมไม่ถึงอะ เฮ้ยได้ปะไม่ถึงมันไกลเกินครับ เรือผมนะครับ ผมอยู่กับเพื่อนไว้ก่อนผมอยู่กับเพื่อนไว้ก่อนนะครับ เราครูซด้วยกันดีกว่า มีเรือศัตรูตรงนี้กับตรงนั้นนะครับ ข้างหน้าก็มีเว้ย ถึงไหมถึงไหมเฮ้ยถึงอันนี้เอาดิ เอาดิ เราขออนุญาตนะครับ F เลยผม Alternate Fire นะครับ นะ ผมมันนิดนึงน่าโดนอยู่นะหลังๆอะ ผมจะตายแล้วเนี่ย เอาไงดี โอ้เพื่อนโดนยิงเหมือนกันวะ เข้าไปแทงไม่ได้วะ ขอแนะเปิด booster นะครับ ถึงแล้ววะ อุ้ยเพื่อนเหลือไม่โคตรโหดอะ ถ้าผมโดนยิงเยอะผมนะแล้วปล่อยสโมแล้วผมพูดจริงไม่ไหววะ อันนี้ได้อันนี้ได้โอ้โห ไม่น่าถึงวันนี้ นอกจากมันเข้าทางผมเรื่อยๆนะ โดนมาโดนมาอีกโดนมา อ้ายเฉียดไปนิดนึง เฮ้ยผมโดน detect ผมโดนใคร detect ข้างหน้า เฮ้ยอันนี้ low ไอ้นี่ low ไอ้นี่ low ไอ้นี่ low โอ้โห ผมกำลัง reload อยู่นะ15 วิ15 วิ กระสุนมันหมดอะดิพี่ ไม่เป็นไรเพื่อนเอาให้ละสวยอยู่ ไอ้นี่ต้องอันนี้น่าได้นะอันนี้นะนี่ มา ช่วยเพื่อนยิง โอ้ต้องระวังนะถ้าเมื่อกี้เพื่อนอยู่ข้างหน้าเพื่อนโดนจิ๊บหายนะครับอันนี้นะครับ ผมต้องระวังเหมือนกันนะ อันตรายอันตรายครับอุ้ยมีการปล่อยตอร์ปิโดด้วยเหรอ เฮ้ยเพื่อนหมอเลงกันนุ้นเพื่อนหมอเลงกันนุ้น เฮ้ยเราเข้าใกล้จะบอกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้นั่นมันโลไอ้นั่นมันโลลุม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  เจอปะเจอปะ โอ้โดนไหม ได้ได้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ผมยิงรัวๆเลยผมยิงรัวๆเลย ตายแล้วมั้ง เฮ้ย เรือผมเป็นไรหรือเปล่าอ๋อ report target position นะผมอันนี้ครับอันนี้ติ๊กถูกนะครับเอาไปนู่นเราต้องไปนู่น ไป คือมันเป็น movement เหมือนเรือจริงๆนะไม่ใช่แบบเรือแบบเรือแบบวุบวับหันซ้ายคือซ้ายหันขวาคือขวาไม่ใช่นะทุกคนมันคือเหมือนเรือจริงๆนะใครคือนั่งเรือน่าจะรู้นะว่ามันแบบกว่าจะหันโค้งหันซ้ายหันขวานี่มันใช้เวลานะครับมันต้องคิดอย่างนั้นนะแล้วตอนเรายิง missile แบบที่ผมบอกไปว่าพอเรืออีกฝั่งมันขยับอยู่อ่ะมันขยับไปข้างหน้าแล้วเราเล็งอ่ะบางทีเขาขยับเลยเป้าเราไปแล้วเราต้องยิงเผื่อนะครับยิงเผื่อนะ ไม่งั้นมันจะไม่โดนนะครับทุกคน เฮ้ยไปฮิวดีปะวะไม่หรอกได้อยู่เรามีเพื่อนเยอะขนาดนี้เราจะกลัวอะไรวะ อันนี้เป้าผมไม่ถึงนะ โหยมันยิงถึงแล้ววะ เรือโหดจังวะเพื่อน ไม่ยังโหด ไม่ลงด้วย โอ้โห เรือผมนี่กระจอกนะสู้แบบสู้คนอื่นไม่ได้เลยนะโหเบิ่มไปแล้วนะมันนั้น เดี๋ยวมีลำวะมีลำฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ผมถึงอันนี้ผมถึง แม่งระเบิดก่อนอีก เฮ้ยหลังเรามีเอาไงเพื่อนเอาบ้าเอาบ้าไอ้นี่หันละไอ้นี่หันละ โหเร็วมากอันนี้เร็วมากผมว่าอันนี้โอ้ยโอ้ยเพื่อนโดนขอโทษเพื่อน เพื่อนขอโทษเพื่อน
โอเค
เฮ้ย กัปตัน jjaz พลาดไปหน่อย อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าไอ้ heavy missile นะครับที่แบบระยะไกลนี่ของจริงนะครับเรือพวกนี้นะผมว่ามาทำพวก operation เงี้ย เอาเรือระยะไกลดีกว่านะเพราะศัตรูกว่ามันจะมาถึงเราเนี่ยไกลอยู่ อันเนี้ยโดนจังๆ โดนจังๆโดนไหมโดนไหม เฮ้ยผมมาเลยวะ นั่นไงโดนจังๆไอ้จัดโดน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  เอาเพื่อนเอาเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมว่าผมเพลงก่อนดีกว่าวะโอ้โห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 จะตายแล้วพี่จะตายแล้วพี่ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน เฮ้ยเหลือหนึ่งเฮ้ย กัปตัน JJaz เนี่ยมันขนาดไหนนะครับ สำหรับผมง่ายเพราะอะไรผมเนี่ยไปลุยตะเวนท้องทะเลมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นแปซิฟิกอันดามันหรือว่าอินเดียซีผมไปหมดแล้วนะครับไม่อยากจะโม้ บ่อยนะ กัปตัน JJaz เมื่อกี้นะครับผมกัปตัน JJaz เจ็บใจมาก ที่ทำให้ลูกสมุนและเรือของผมระเบิดแต่จริงๆแล้วมันผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อยครับเพราะว่าผมเมาครับเมื่อคืนปาร์ตี้มันไปไหนเมื่อคืนชนะไงแล้วผมก็เมาแล้วมาขับเร็วนี้โอ้แพ้เลย ไม่เป็นไรครับ operation นี้เราถือว่าปล่อยผ่านให้เพื่อนๆคนอื่นจัดการแล้วกันครับเราไปลุยโหมดอีกอันนึงกันดีกว่านะครับก็คือโหมด Brawl นั่นเองนะครับคือแบบว่าเราจะไปเจอเพื่อนที่มี skill คล้ายๆของเรานะไม่ใช่เรือนะแต่ว่า skill ที่แบบฝีมือคล้ายๆเรานั่นเองเนาะเราก็จะไป battle ของเขานั่นเองนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด Brawl กันไปที่เรียบร้อยนะครับผม3 ต่อ 3นะครับใครได้ 1,000 แต้มก่อนชนะหรือว่าอีกฝั่งล้มก่อนนะครับผมเฮ้ยอย่าชนกันนะเว้ยขอร้อง ขอร้อง ไอ้นี่มันชนผมแชท เฮ้ยเอานี้ก่อนเลยเอานี้ก่อนเลยไอ้นี่ low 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 เฮ้ยผมว่าไม่ได้แล้วผมว่าไม่ได้ละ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  โหระเบิดมันเนี่ยตายแล้ว ไม่คือ เพื่อนไม่เข้ามาช่วยขับเจอแล้วมันจะชนะไหมเพื่อนดูเพื่อนผมดิ แล้วมันจะชนะไหมเล่า โอ้ และนี่ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ World of Warship นั่นเองครับสงครามกลางทะเลแบบมันๆนั่นเองเนาะก็จะมีแพ้มีชนะบ้างก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณกัปตันว่าเก่งและวางกลยุทธ์เป็นขนาดไหนนั่นเองนะครับผม ก็ใครที่สนใจและอยากลองมาเล่นกับจัดก็สามารถมาโหลดได้ใน description ด้านล่างจะมีลิงก์แปะไว้อยู่นะครับก็ไปลองมาโหลดและเล่นกันได้และอย่าลืมใช้โค้ด YUBARI นะครับ YUBARI เพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษไปเลยไม่ว่าจะเป็น2ล้านเครดิตบัญชีพรีเมียมถึง7วันท่าเรือใหม่สุดพิเศษเรือลาดตระเวนญี่ปุ่นเทียร์ 4 Yubari พร้อมกับผู้บัญชาการที่มีทักษะระดับถึงเวล 6 นั่นเองนะครับและก็สุดท้ายนี้ลายพรางสุดร้อนแรงถึง10ลายนั่นเองครับอย่าลืมลองมาเล่นกันได้นะครับและใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยและทุกคนคิดยังไงกับ World of Warships ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์เราไว้เจอกันในคลิปต่อไป